อันนี้ก็ในช่างอบตนะช่างใหญ่นะครับอันนี้ติดตั้ง P-SAVE เป็นไงครับเมื่อกี้ไปลองรถเป็นไงครับ
ได้เลยครับ
โอเคครับอันนี้ในช่างใครมีอะไรก็ปรึกษาท่านได้นะครับท่านอยู่อบตดงยี่เหล็กครับ
ครับ
ครับผ่านไหมครับผ่าน
ผ่านครับผ่าน
โอเคโอ้นะครับก็อืดกว่าธรรมดานะครับแต่ก็ ก็ดูเลยครับอัตราเร่งโอ้โหเนี่ย ดูนะปื้ดเลยฮะเดี๋ยวเดียวนะน้ำหนักแบกในน้ำหนัก นะโอ้โหปื้ดเลยครับขึ้นมาเร็วเลยฮะ โอ้ดูครับโอ้โห
ลอง เทอร์โบเทอร์โบไหมเทอร์โบเลย
ร้อยร้อยยี่นะครับโอ้โห
เร็วนะ
ขนาดรถแบกน้ำหนักตันกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวดูเนี่ยเครื่องพันหกแบกตันกว่าเนี่ยร้อยยี่พอแล้วพอแล้วผมกลัวแล้วครับ มันไหลลื่นไปอีกครับโอ้ไม่ได้แล้ว พอพอพอครับผมกลัวครับ